สวัสดีค่ะทุกคน เสียงก็จะไม่มีแล้วนะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะ คลิปนี้นกจะมาทำเป็น Pick a Card เช่นเคยเลยนะ วันนี้ก็จะมี สาม ตัวเลือกนะคะ หัวข้อของเราวันนี้นะ ก็คือว่า เขากังวลอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม ระหว่างเรากับเขานะคะ มีเรื่องอะไรที่เขากังวลใจหรือเปล่านะคะ ก็มาดูกันนะ มีให้เลือกนะคะ สามตัวเลือกนะ นับจากด้านนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายมือนะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ตัวเลือกที่สอง แล้วก็สามนะ เขากังวลใจอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้นะ นึกถึงหน้าเขานะคะ อ่า ให้เวลาเลือกนะคะ ห้าวินาทีนะคะทุกคน ช่วงนี้นกน่าจะพักผ่อนน้อยนะ เสียงก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แต่ทีนี้ก็ ยังสู้อยู่นะคะ <laughs> โอเค เราไปเริ่มกันที่ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกนี้นะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไม่งั้นแล้วก็ จะเหมือนแม่หมอนะคะ <laughs> จะเหมือนนกนี่แหละ พอดูนะคะว่าเขา กังวลใจอะไรไหมนะคะ เขามีเรื่องอะไรที่กังวลใจไหม กับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ มีไหมคะ เรื่องความกังวลใจอะไร หนึ่งดาบค่ะ ควีนดาบนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลม อืม ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อ๋อ เขากังวลอะไรอ่ะ เจ็ดไม้ กังวลอะไรเอ่ย นกมองว่าตัวเขาเนี่ย ถ้ากังวลใจก็น่าจะเกี่ยวกับ เรื่องของ เขาอาจจะยังไม่ ไม่ ไม่รีบในความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่เขากังวลใจนะคะ นกมองว่าเขากลัวว่าความสัมพันธ์นี้รากฐานมันจะไม่ ไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเร่งรีบอะไรแบบนี้นะคะ เขายังอาจจะ ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนก็ได้นะคะ ในตอนนี้ นะ เหมือนกับตัวเขาเองอะยัง ยังโอเคกับ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ กับความสัมพันธ์นี้ในลักษณะที่ ยังคุยคุยกันอยู่ก็ได้นะ ขึ้นสามถ้วยเขาแฮปปี้นะคะ ตัวเขาเองอะ เหมือนยังไม่พร้อมอะ อืม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทีมที่หนึ่งรู้สึกไหม รู้สึกเหมือนกับว่าเวลาเราจะเข้าถึงเขาอะ เหมือนเข้าถึงยากเนาะ เหมือนเขาจะผลักเราออกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขามีกำแพงอะไรแบบนี้นะคะ ตัวเขาเองอะ อืม เขายังไม่ได้อยากที่จะรีบนะคะ สิ่งที่เขากังวลใจก็คือเขากลัวเพื่อนๆอยากที่จะชัดเจนนะคะ อยากได้รับคำตอบ อยากที่จะแบบ คือแบบจะถามเขาว่าเออโอเคจะชัดเจนไหม ถ้าเพื่อนๆอยากชัดเจนแล้ว ถ้าเขาไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เขายังไม่พร้อมนะ แล้วก็ เขาเขาก็ดูว่า เพื่อนๆทีมที่หนึ่งก็จริงจังนะคะ จริงจังนะกับความสัมพันธ์นะคะ อาจจะอยากที่จะชัดเจนแล้วอะไรแบบนี้ แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่อยากรีบนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาแบบ เป็นกังวลว่าคุณคุณ จะเข้าใจเขาไหมอะไรประมาณนี้ อืม แล้วก็ถ้าเกิด เพื่อนๆทีมที่หนึ่งไม่เข้าใจเขาก็กลัวว่าเพื่อนๆที่หนึ่งเอ่อทีมที่หนึ่งก็จะแบบ ตัดเขาเลยไหม จบความสัมพันธ์เลยไหมอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาแบบกังวล เขาอาจจะไม่กล้าพูดกับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งด้วยนะ อ่า ไม่รู้ว่าเสียงจะชัดหรือเปล่านะ เพราะว่าฝนตกหนักมากตอนนี้นะคะ หนักมากจริงๆ เหมือนฟ้ารั่วค่ะตอนนี้นะ นกจะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะ ประมาณนี้สิ่งที่เขากังวลนะ ณ ตอนนี้เขาก็มีความสุขนะคะเนี่ย โอ้โห ไพ่สองถ้วยนะคะ ใต้สำรับขึ้นมานะ เขาก็รักเพื่อนๆทีมที่หนึ่งแหละนะ แต่ตอนนี้คือแค่ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะ คุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะ อาจจะรู้กันอยู่สองคนก็ได้นะ อ่า คือเขารักคุณแหละ คุณเป็นคนที่เขารู้สึก อยากจะคบนะคะ อยากที่จะ เอ่อ เอามาเป็นคนรักนะ แต่ไม่ใช่เวลานี้แค่นั้นเองนะคะ หรือเขาอาจจะ ยังมีความกลัวอยู่ก็ได้นะคะ เขาอาจจะเคยพังในเรื่องของความรักมาก่อนนะ เขาก็เลยไม่อยากที่จะรีบนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะ อ่า ทีมที่ หนึ่งนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีน หรือว่าเป็นคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะคะ ก็จบไปแล้วนะ คำทำนายของเรานะ ยังไงก็ ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้เนาะ เขาก็รักคุณอยู่แล้วนะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่สองนะคะ มาดูกันนะว่า เขามีอะไรที่จะกังวลไหมในความสัมพันธ์นี้นะ สิ่งที่เขากังวลใจมีไหมคะ โอ้ ตอนนี้คือฝนตกหนักมากนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่า ที่เพื่อนๆอยู่ตกบ้างไหม <laughs> ช่วงนี้แบบ ตกช่วงตอนกลางคืนนะ อ่ะสองเหรียญนะคะ สิ่งที่เขากังวลเหรอ อืม เขาอาจจะไม่มั่นใจอ่ะ ไม่มั่นใจคือคุณและเขาอาจจะ มีในเรื่องของความแตกต่างกันก็ได้นะ ต่างกันด้วยภาษา ต่างกันด้วยวัย หรือว่าต่างกันด้วยศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ คือมีความแตกต่างมากๆอ่ะ ต่างซะจนเขารู้สึกว่า เอ๊ะ ลังเลใจหรือไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจในที่นี้นะ เขา คุณและเขาอาจจะ ถ้าฐานะทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยมีด้วยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มั่นคงแล้ว แล้วเขายังเป็นเด็กถือเหรียญอยู่นะคะ ยังไม่มีความมั่นคงหรือ หรือยังไม่ ไม่มั่นใจเลยว่าจะดูแลคุณได้ไหม เปรียบเสมือนว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายดูแลเขามากกว่าอะไรแบบนี้นะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ หรือชาวราศีเมษนะ เออ ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ คือคุณค่อนข้างที่จะเก่งอ่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ อืม คุณอาจจะพร้อมแล้วทุกอย่างนะคะ อ่า นะ เขาอ่ะ เขายังไม่พร้อมอะไรเลยนะคะ ถ้าเห็นจากหน้าไพ่นะ The Moon นะคะ เขามีความกลัว มีความกังวลใจในเรื่องนี้นะ ทั้งเรื่องของความแตกต่างด้วยก็ได้นะ อืม Nine of Cups ไม้ นะ ก็เขารักเพื่อนๆแหละนะคะ เขาอาจจะถูกใจเพื่อนๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเราก็ได้นะ เป็น Knight of Cups แต่ทีนี้ความกังวลใจของเขาในความสัมพันธ์นี้ก็คือว่า เขากลัวนะคะว่าที่นกบอกไปอ่ะ คือเรื่องของวัย เรื่องของ อาจจะเป็น สถานะทางสังคมอะไรพวกเนี้ยนะ มันมีความแตกต่างกันนะ เขาก็เลยทำให้คุณรู้สึกกลัวและไม่มีความมั่นใจว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยจะไปถึงจุดที่มันประสบความสำเร็จได้ไหมนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ ที่นกเห็นนะ เขาไม่กล้าที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะ หรือว่าเขากลัวว่าจะทำให้ เพื่อนๆนะคะ ทีมที่สองอ่ะผิดหวังก็ได้นะ เหมือนกับว่า กลัวว่าเพื่อนๆอาจจะคาดหวังกับเขาเยอะแล้วเขาก็ทำไม่ได้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเป็นกังวลนะคะ ใน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สองนะคะ โอเคนะ หวังว่า อืม มันจะไม่ใช่อุปสรรคเนาะในในความสัมพันธ์นะ ถ้าคนเราเนาะรู้สึกว่าใช่นะ ทุกอย่างมันก็ เป็นไปได้หมดแหละนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ ที่เลือกการ์ดใบที่สามนะ อุ้ยตายละเสียงนกแทบจะไม่มีนะ แล้วก็ฝนมาตกอีก โอ้โห จะได้ยินไหมเนี่ย เอามาดูนะคะ ว่า คนที่เพื่อนๆนะคะ ทีมที่สาม นึกถึงนะคะ เขามีความกังวลอะไรไหมในความสัมพันธ์นี้ระหว่างเรากับเขานะคะ วันนี้มาดึกนะ วันนี้มาดึก พอดีว่าเด็กๆเงียบ นกก็เลยได้ทีนะคะ ทำคลิป อ่า The Temperance นะคะ Temperance สิบเหรียญนะคะ สิ่งที่เขากังวลมีไหม สี่ดาบ อืม The Hangman เรื่องอะไรเอ่ยที่เขากังวลใจ สิ่งที่เขากังวลใจเหรอคะ อืม เรื่องของ ระยะทางเป็นไปได้นะ อ่า ระยะทางนะคะ คุณอาจจะอยู่กันคนละที่ก็ได้นะ Temperance นะ กลัวว่าการสานความสัมพันธ์มันจะมีอุปสรรคหรือเปล่า หนึ่งไม้นะคะ อืม หรือว่าเรื่องงานของเขาก็ได้ เขาต้องไปทำงาน ต้องเดินทางทำงาน ตลอดก็ได้ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ก็ได้ หรือเขาจะต้องไปเดินทางไปเรียนต่อแบบนี้ก็ได้นะ อืม เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือว่า อ่า ชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรนะ คือเขาคิดมาก คิดมากเรื่องของ การ ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ อืม อยู่ห่างไกลกันนะคะ ความคิดถึงนะคะ อืม สามถ้วย คุณอาจจะได้เจอกันแค่ บางครั้งนะคะ เพราะว่ามีเรื่องของระยะทางนะ แล้วก็เหมือนกับว่า อืม กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะแบบเหมือนกับยังไง ถูกแช่แข็ง ถูกทิ้งไว้ เหมือนแบบ ไม่มีการแบบ สานต่ออย่างต่อเนื่องอะ อืม นะ เหมือนกับว่าเนี่ยเดทขึ้นมานะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวต่างชาติคนไกลแบบนี้นะ หรือคนที่อยู่ในหน่วยงานนะคะ สถานที่พยาบาลอะไรแบบนี้นะ คนในเครื่องแบบก็ได้นะ คือกลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อไม่ได้นะคะ อืม กลัวอยู่ๆดีๆก็จะเงียบนิ่งหายกันไปแบบนี้อืมนกมองว่าอย่างนั้น อันนี้คือความกังวลของเขานะ เป็นแค่ความกังวลใจของเขานะคะ เขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะ อ่า สามเหรียญนะคะ คุณและเขาก็อาจจะติดต่อกัน อยู่เรื่อยๆอะนะ ติดต่อสื่อสารกันอยู่แหละ แต่เนี่ย Temperance นะคะ มีเรื่องของระยะทางแน่นอนนะคะ อืม แล้วก็บางท่านบางคนนะคะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะ ความกังวลใจของเขาก็คือกลัวว่า อ่า ติดงานนะคะ เรื่องงานเขาอาจจะต้องมีเรื่องงานให้รับผิดชอบนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้คุณอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็กลัวว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยมาชอบด้วยนะ เออเนาะ คือเพื่อนๆทีมที่สามอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ อ่า บุคลิกดีนะคะ หน้าตาดีแล้วก็แบบดูมีไฟนะคะ ดู ดูแบบว่า ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีแต่คนอยากเข้าหานะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็เขาก็กลัวว่าคุณจะมีคนเข้ามา คนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยในช่วงที่แบบว่า เออ เขาห่างไกลจากคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แหมนี่ก็เป็นสิ่งที่เขากังวลใจนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ จบไปแล้วนะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่สามนะ ยังไงก็ <laughs> น่าจะเคลียร์เวลาที่ตรงกันได้นะคะ ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคปัญหานะ ถ้าใจเราตรงกันนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีและคู่ควรนะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็นกก็จะดูแลสุขภาพให้ดีกว่านี้นะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเรานะคะ ที่ทำให้มีการเติบโตไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะ บางทีนกไป โอ้ บางทีนกก็แบบว่าไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ นกต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดี บางทีมันเยอะเนาะ ก็ดูแลหลายอย่างนะคะ ในช่วงนี้นะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณจากใจนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ